สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับเป็นหางสยามคูโบต้านะครับ เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เพิ่งเข้ามาถึงร้านเลยนะครับ นี่ครับ เข้ามาทั้งหมดห้าหางนะครับ นี่ครับ ตาช้างนะครับ ฝนตกด้วยนะครับวันนี้ ตัว ตัวหตัวหางนะครับ สินค้ารับประกันสามปีนะครับผม สามปีครับ นี่ครับ ก็จะมีคาดให้ด้วยนะครับคาดมาด้วยนะครับคาดไถนะครับ แล้วก็ชุดมูเล่นะครับ นี่ครับ เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ นะครับ ตาช้างครับผม ขายดีมากครับรุ่นนี้ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะครับ
สี่เมตรสามสิบ
เดี๋ยวดูรอบๆครับ อ่ารุ่นนี้ก็สามเกียร์นะครับ ก็ สามเกียร์เดินหน้านะครับหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ ทั้งหมดก็สี่เกียร์นะครับ <laughs> นี่ครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถสอบถามหรือสั่งจองเข้ามานะครับได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ